ผง นะครับแล้วก็แห้งด้วยจริงๆเนี่ยนะครับเป็นลักษณะพระพิมพ์สุโขทัยเชียงแสนสิงห์สองนะครับ เป็นพิมพ์เสียดมแหละพระประธานนะครับมีเส้นแซมเนี่ยหนึ่งเส้นนะครับ สุโขทัยกำแพงเพชรนะพิมพ์ใหญ่หรือหลายท่านเนี่ยเรียกว่าพิมพ์เสียดมใบหน้านะครับจะเป็นหน้าเสี้ยมข้าวหลามตัดเกศทะลุซุ้มนะครับซุ้มไม่สมมาตรสุโขทัยพิษณุโลกนะครับอกผายนะครับให้ดู ลักษณะอกผายเกศทะลุซุ้มซุ้มไม่สมมาตรนะครับ ด้าน นะครับซ้ายมือเราขวาองค์พระเนี่ยขึ้นมาหักมุมเล็กน้อยนะครับ เห็นนะครับเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับก็ยังอยู่กับดรเนศโสรัตน์นะครับ ในคลิปที่สองเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราดูอีกสามองค์นะครับเดี๋ยวเราก็ไปเร็วๆเลยนะครับหลายท่านก็นะครับรู้จักดรเนศโสรัตน์แล้วนะครับเดี๋ยวผมอาจจะมี ซอยประวัตินะครับของดรเนศเปิดดูๆกันไปในแต่ละเรื่องนะครับในส่วนของสมาคมตัวแทนออกของเนี่ยครับ ปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยในสมัยที่ดรเนศเป็นนายกเนี่ยนะครับมีผลงานเด่นอะไรบ้างครับ
ครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางนะครับสมาคมตัวแทนของและพิยาไทยเนี่ยนะครับตั้งมาประมาณปี สี่สิบ นะครับใน ช่วงที่เรามี วิกฤตต้มยำกุ้งนะครับแล้วก็ตอนนั้นนะฮะทาง ไอ เอ็ม เอฟ ต่างๆก็มี การกำหนดมาตรฐานว่า ในศุลกากรในระยะนั้นเนี่ยใน ในช่วงเวลานั้นต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างหนึ่งในนั้นก็คือการต้องสร้างความโปร่งใสนะครับ จัดให้มีสมาคม การค้านะที่เกี่ยวข้องกับด้านพิธีการศุลกากรก็เป็นที่มาของการจัดตั้ง สมาคมตัวแทนของนะครับเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเราจะก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบห้า ในปีนี้นะครับปลายปลายปีนี้ก็จะก้าวสู่
ครับ
ปีปีที่ ยี่สิบห้า นะครับซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เป็นศูนย์กลางนะฮะในการประสานงานนะครับด้านพิธีการศุลกากรนะครับระหว่างตัวสมาชิกนะครับแล้วก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเป็นหลักก็จะเป็นกรมศุลกากรนะครับกระทรวงพาณิชย์ต่างๆปัจจุบันเนี่ย นับตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย ตอนช่วงที่มีการจัดตั้งสมาคมใหม่ก็มีสมาชิกประมาณไม่ไม่เกิน ยี่สิบ ราย นะแต่ถึงวันนี้เรามีทั้งสามัญสมาชิก แล้วก็วิสามัญสมาชิกรวมกัน เก้าร้อย ราย
ครับ
นะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะเราตั้งเป้าว่าเมื่อ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราจะมีสมาชิกนะฮะรวมกันนะฮะ หนึ่งพัน ราย
ครับ
นะฮะก็เป็นตัวสมาคมที่นะฮะเป็น representative หรือเป็นกระบอกเสียงเป็นตัวแทนให้กับทางสมาชิกที่ประกอบอาชีพตัวแทนของและโลจิสติกนะครับ ปัจจุบันในสมาชิกของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำแค่อาชีพตัวแทนออกของอย่างเดียว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประกอบการด้านโลจิสติกส์ด้วยนะฮะก็ถือเป็นอีกหนึ่งสมาคมนะฮะที่มีความสำคัญในด้านโลจิสติกส์เราให้ความสำคัญกับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับเพื่อนสมาชิกรวมถึงการ training เพื่อนสมาชิกต่างๆ ให้มีศักยภาพมากขึ้นมีความร่วมมือกับมหาลัยต่างๆรวมถึงสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ สกชด้วยครับ
ครับ ครับ ต้องบอกว่าทางดร.ธเนศนะครับ เป็นทั้งนักธุรกิจด้วยนะครับ เป็นทั้งนะครับบุคคลที่ทำงานในองค์กรสาธารณะนะครับ ในเชิงการเมืองก็คืออยู่ที่วุฒิสภาด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของนะครับสมาคมนะครับ ตัวแทนออกของนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อเราดูเนี่ยเราก็จะอีกมุมมองหนึ่งแล้วว่าโอเคเรามาดูกันว่า โดยบุคคลที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ เป็นนักธุรกิจและอยู่ในแวดวงอีกวงหนึ่งนะครับ วงโลจิสติกส์นะครับ แต่ผมว่าทราบมาอยู่แล้วว่าท่านเนี่ยสนใจด้านเกี่ยวกับพุทธศาสนา สนใจด้านการปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวเราไปชมพระสมเด็จชุดนี้ก็เป็นชุดที่สะสมเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะพร้อมที่จะพิสูจน์ว่า
ครับ
นะครับอยู่ในกระบวนการอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมด้วยกันครับ นะครับคราวนี้สามองค์นี้นะครับที่เป็นนะครับของดร.ธเนศนะครับ เก็บมาให้ดูองค์นี้ก่อนนะครับ องค์นี้นะครับเป็นลักษณะพระเนี่ยเนื้อผง นะครับแล้วก็แห้งด้วย จริงๆเนี่ยนะครับเป็นลักษณะพระพิมพ์สุโขทัยเชียงแสนสิงห์สองนะครับ เป็นพิมพ์เสียดมนะพระประธานนะครับ มีเส้นแซมเนี่ยหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีสังคติสิงห์สองลงมานะครับ เนื้อนะครับ เป็นเนื้อแห้งนะครับ มีหลายท่านนะครับ มีเนื้อแบบนี้นะครับนะครับ ปูนเปลือกหอยแห้งเลยนะครับ แล้วก็เนื้อนี้เป็นเนื้อปูนแกร่งนะครับ เป็นเนื้อที่จะเข้าลักษณะของเนื้อปูนเพชรแล้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมเหมือนกันนะครับ เป็น สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ จะเป็นหน้าเสี้ยมข้าวหลามตัด เกศทะลุซุ้มนะครับ ซุ้มไม่สมมาตร ซ้ายองค์พระนะครับ ขวามือ อ่า ขวาซ้าย ซ้ายมือเราขวาองค์พระนะครับ ซุ้มเนี่ยจะขึ้นมาแล้วหักมุมนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ฐานนะครับ ถ้าเป็นฐานคมขวานเนี่ยจะตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนฐานเขียงนะครับ จะไม่ได้กว้างนะครับ มีร่องรางน้ำ แล้วเวลาลากมาจนถึงขวาองค์พระซ้ายมือเราเนี่ยครับ จะมีมุมเชิดขึ้นเล็กน้อย แล้วค่อยเฉียงทะแยงลงนะครับ แล้วก็กรอบกระจกนะครับ ชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะพระพิมพ์หลวงพิจารณ์ อันนี้เนื้อแบบปูนเพชรนะครับ แล้วก็ลักษณะนะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ เป็น รอยปูไต่นะครับ ซึ่งจะเกิดกับเนื้อลักษณะนี้แหละ นี่มีเยอะด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นจุดๆๆเรียงกันนะครับ ส่วนองค์ซ้ายมือนะครับ อันนี้คือคนละเนื้อหมดเลยนะครับ เป็นเนื้อหนึกนุ่ม เวลาส่องกล้องกำลังสูงเนี่ยนะครับ เนื้อนี้เนี่ยจะเหมือนขนมเข่ง องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สุโขทัยนะครับ เกียรติทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของ สุโขทัยแบบพิษณุโลกนะครับ คือหน้าเนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะวงรีโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกผลมะตูมนะครับ ลักษณะพุทธศิลป์เนี่ย จะเป็นลักษณะพุทธศิลป์แบบพระพุทธชินราชนะครับ เนี่ย สุโขทัยพิษณุโลกนะครับ อกผายนะครับ ให้ดู ลักษณะอกผายเกศทะลุซุ้ม ซุ้มไม่สมมาตรนะครับ ด้าน นะครับ ซ้ายมือเราขวาองค์พระเนี่ยขึ้นมาหักมุมเล็กน้อยนะครับ เห็นนะครับเนี่ยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นลักษณะผิวสังขยานะครับให้ดูนะครับอ่า ตรงนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะผิวสังขยานะครับ มีลักษณะรอยหนอนด้น ก็คือเป็นรอยใหญ่ๆนะครับหนอนดิ้นเนี่ยครับหนอนด้นนะครับ เหมือนปูไต่แต่ผิวเนี่ยเป็นลักษณะผิวสังขยา เดี๋ยวเราทดสอบนะครับแม่เหล็กแรงสูงดูทีละองค์เลยนะครับทีละองค์นะครับ ดูว่า ได้หรือไม่นะครับ คือดูด้วยสายตาเบื้องต้นเนี่ย สามองค์นี้เนี่ยคือดีนะครับคือดีแล้วก็ ลักษณะพระเนี่ยโดยเฉพาะสององค์เนี่ยลักษณะพระพิมพ์นิยมนะครับเพียงแต่องค์เนี้ยดูยากนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าเนื้อเป็นเนื้อแห้งนะครับผงนะครับ โอเคนะครับ ทดสอบแม่เหล็กแรงสูงนะครับทีละองค์นะครับ ตรงนี้นะครับ อ๋อค่อยดูนะครับ ทีละด้านทีละด้านนะครับทีละด้าน ด้านนี้ไม่เจอนะครับ ขยับมาหน่อยนะครับอ่าโอเค นะครับ อันนี้นะครับ ไม่มีนะครับ เนื้อนี้นะครับเวลาส่องเนี่ยจะเป็นขนมเข่งแล้วก็มวลสารเนี่ยจะมีพวกส่วนใหญ่นะจะพบดินหินหยกเขียวนะถ้าเป็นเนื้อนี้นะครับ เอาละด้านนี้ก็ไม่เจอนะครับ มาลงมานะครับอ่อนๆมากนะครับเนี่ยได้อยู่มุมหนึ่งนะครับ อ่าโดยลักษณะนะครับทั้งเนื้อทั้งพุทธศิลป์เนี่ยเราเชื่อว่าเจอนะครับอ่า ต่อไปองค์นี้นะครับ สุโขทัยเชียงแสนนะครับพระประธานสิงห์สองนะครับสิงห์สอง ลักษณะแบบนะครับเสียดมนะครับที่ทุกคนรู้จักนะครับแต่ด้วยความที่เป็นเนื้อผงนะครับเลยทำให้อาจจะดูยากนิดนึงนะครับในพิมพ์นะครับ ได้นะครับ เปลี่ยนด้าน ล้มมันอ่อนนะครับ ถ้าเป็นแม่เหล็กทั่วไปไม่รู้สึกนะครับไม่รู้สึกนะครับเพราะว่าไม่ถึง นะครับ องค์นี้ นะครับ เนื้อปูนเพชรนะครับออกตรงนี้ยังไม่ทันลองนะครับเหมือนจะติดเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เหมือนจะมีแร่เหล็กอยู่เยอะเดี๋ยวลองดูนะครับใช่จริงด้วยเมื่อกี้พอจับแล้วรู้สึกเลยนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบดูดลอยนะครับแต่ก็เนี่ยติดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทดสอบแม่เหล็กเบื้องต้นนะครับทั้งสามองค์ที่บอกครับว่าเราดูจากพิมพ์ดูจากเนื้อเนี่ย ผ่านแล้วนะครับเดี๋ยวว่ากันดู ความหน่วงเฉพาะแล้วกันครับไล่ดูไปนะครับ
ทดสอบนะครับความถ่วงจำเพาะนะครับทีละองค์นะครับ ต้องบอกว่าค่าที่เราวัดนะครับเราทำตารางไว้ในมาตรฐานนะครับ พี เอส ดี เอ นะครับที่รับรองโดย ไอ เอส โอ เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ย เราได้จำแนกนะครับเป็นกลุ่มๆเอาไว้นะครับแล้วก็เทียบจากพระที่อยู่ในยุคในช่วงเวลาเดียวกันที่ผ่านคุณสมบัติอื่นแล้วนะครับมาทำการทดลองนะครับ จนเก็บได้ค่าที่เป็นมาตรฐานนะครับ อย่างองค์นี้นะครับ เมื่อชั่งในน้ำนะครับวัดความถ่วงจำเพาะนะครับ จะได้ค่าอยู่ที่ สิบหกจุดสาม ครับ หากเป็นเกณฑ์คะแนนนะครับที่เป็นพระเนื้อผงทั่วไปจะอยู่ที่ เก้า คะแนนนะครับ ปกติใน สิบ เนี่ยนะครับ ไม่ควรจะอยู่เลยไม่ควรจะอยู่ต่ำกว่า แปด นะครับ นี่องค์นึงนะครับองค์นี้เป็นเนื้อปูนเพชรนะครับ เวลาตรวจก็จะไปอยู่เทียบกับกลุ่มที่เป็นเนื้อปูนเพชรเพราะฉะนั้นเนี่ยพระนะครับมีกลุ่มมีประเภทตรงนี้เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบนะครับที่เราเอามาจำแนกนะครับ หลายท่านบอกแล้วถ้าดูแคลไซต์ครับ ปกติคือถ้ามีแคลไซต์เนี่ยยังไงก็ตามก็จะมีความถ่วงจำเพาะที่เป็นเฉพาะอีกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความถ่วงจำเพาะโดยรวมของเนื้อลักษณะแบบนี้ เพื่อ จัดการวัด ทำเกณฑ์มาตรฐานที่ รวบรวมไปจนถึงองค์ประกอบย่อยๆไปจนถึงแคลไซต์ในองค์พระด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลายคนเชื่อว่ามีแคลไซต์แล้วเกิดใกล้เคียงกันทั้งหมดค่ามันต้องใกล้เคียงครับ อันนี้ได้ สิบแปดจุดหก นะครับ หมายความว่าพระเนื้อเดียวกันเนี่ยจะมีแคลไซต์จะมีปูนก็อยู่ในเกณฑ์นี้ซึ่งถ้าเป็นเกณฑ์ปูนเพชรจะได้สิบคะแนนเต็มนะครับสำหรับอันนี้นะครับผู้ที่เข้ามาอบรมครับจะได้เรียนรู้ทั้งหมดนี้นะครับ และจะเข้าใจนะครับนี่องค์นึงนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อลักษณะ มีความหนึกนะครับผิว ส่องและเหมือนขนมเข่งเลยนะครับใสนะครับ มีส่วนผสมที่เป็นข้าวกล้วยอยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นในเนื้อกลุ่มลักษณะเดียวกันเนี่ยไม่ว่าในเนื้อนั้นจะมีทั้งเหล็กก็ดีพระกำแพงซุ้มกอก็ดีนะครับแคลไซต์ก็ดีนะครับเวลาวัดออกมาแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยมันจะรวมกันเป็นค่าค่าเดียวกันเพราะว่าเราชั่งทั้งองค์ครับอันนี้จะต่างกับเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ จะต่างการสแกนดูเป็นจุดๆเพราะว่าดูโดยรวมทั้งองค์โดยที่ น้ำที่ใช้เราก็ใช้ค่าจำเพาะครับ ค่าที่ได้ครับคือ หนึ่งจุดหกแปด นะครับ หนึ่งจุดหกแปด นั้นเมื่อไปเทียบในตารางนะครับ คือคะแนนเต็มสิบนะครับช่วง หนึ่งจุดหกห้า ถึง หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับนี่คือ องค์ประกอบที่ตรวจได้ครับ
ครับองค์นี้นะครับของดรธเนศเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพระที่ผิวเนี่ยเป็นลักษณะผงเกสร นะครับแล้วก็ที่บอกว่าองค์ประกอบเราดูเราเจอครบหมดแล้วนะครับเป็นลักษณะพุทธศิลป์เนี่ยพระประธานเชียงแสนสิงห์สองเนี่ยเราจะเห็นนะครับลักษณะของสังคติ นะครับสิงห์สองลงมานะครับนะก็คือกลุ่มพิมพ์เสียดมนั่นแหละครับนี่ชายจีวรนะครับพระเนี่ยมีลักษณะของ นะครับเนี่ยแข้งสัน ข้อเท้าซ้ายเนี่ยชัดเจนนะครับแล้วก็มีลักษณะเส้นแซมตรงนี้นะครับหนึ่งเส้นนี่นะครับ นี่คือองค์ประกอบนะครับก็เข้ากลุ่มพิมพ์พระประธานนะครับและโดยเนื้อเนี่ยนะครับเป็นเนื้อแห้งองค์นี้เนี่ยถ้าได้ใส่นะ เรื่อยๆนะพระจะหนึกสวยเพราะผิวเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อเนี่ยสีน้ำตาลนะพวกกลุ่มผงเกสรนะครับ แล้วก็มี กลุ่มของน้ำว่านต่างๆนี่นะครับเนื้อหินดินเขียวเนี่ยตรงนี้นะครับหยกอยู่ตรงนี้นะครับขาวๆตรงนี้เราชัดมากเลยนะเป็นนะครับ ผงวิเศษทั้งห้านะครับอิทิเจตีนิสิงเหนะครับมหาราชพุทธคุณปัทมังนะครับแล้วก็ เนี่ยครับเราพบ จุดเล็กๆต่างๆนะครับเมื่อกี้ผมมีเห็นพวกกลุ่ม ผงตะไบทองนะครับเดี๋ยวเราค่อยหากันนะครับ ดูองค์ประกอบอื่นกันนะครับ ลักษณะซุ้มนะครับนี่เราพบกับพระกำแพงซุ้มกอนะครับอ่ายังไม่ได้ซูมเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยซูมนะครับ แล้วก็ซุ้มเนี่ยมีลักษณะหดนะครับเนื้อหดอย่างเงี้ยหลายคนก็มองก็เรียกว่าลักษณะซุ้มม้วน นะครับนี่ชัดเจนนะครับ ที่รอยที่เห็นนะครับนี่นะครับ
ฟองฟอง
อ่านี่นะครับ อันนี้ผงตะไบทองอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวดูคุณสุชัยดูใช่หรือเปล่านี่นะครับ ดูด้วยกันนะครับ แต่เนื้อเนื้อสวยนะแห้ง ก็ถ้าใส่ก็จะหนึกขึ้นนะครับนี่นะครับอาจจะไม่ใช่นะอ่าเป็นกลุ่มผงพิเศษนี่แหละอันนี้ก็ไม่เป็นไรเจอพระกำแพงซุ้มกอนะครับแล้วเราก็เจอกลุ่มอย่างนี้นะครับเวลาดูเนี่ยนะครับอ่าลักษณะ
ไม่ใช่
เวลาเห็นนะครับมีลักษณะเหลี่ยมมุมเนี่ยนะครับเป็นลักษณะ ถ้าไม่ใช่ผงพิเศษก็จะเป็นเนื้อพระสมเด็จเก่านะครับที่มีลักษณะแตกให้ดูนะครับนี่เราจะเจอหลายหลายองค์นะครับดูเหมือนเป็นก้อนเหลี่ยมๆแตกๆแล้วก็ อัดเข้ามานะครับก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามีนะครับหลายตำราก็มีพูดถึงเรื่องของ มวลสารที่เป็นพระเนื้อเดิมที่แตกหักนะครับและเนื้อเนี่ย หลายคนชอบเนื้อลักษณะนี้นะครับลักษณะสีน้ำตาลแห้งแล้วก็มีกลุ่มแคลไซต์ผุดขึ้นมานะครับก็จะจะมีความ อ่าเหมือนผงโรยแป้งโรยพิมพ์อะเวลาคนพูดนะครับติดนะครับชายจีวรเราเห็นชัดเจนนะครับนะครับ นี่เป็นกลุ่มแร่เหล็กนะครับตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ นะครับพระกำแพงซุ้มกอนะครับนี่น่าเดี๋ยวดูนะครับไม่รู้ว่าเป็น ผงตะไบทองหรือเปล่านะครับใช่นะครับ ดูบ่อยๆเราจะเจอครับนี่นะครับเล็กมากนะครับอันนี้คืออันนี้คือความเป็นธรรมชาตินะครับไม่ตั้งใจเนี่ยต้องซูมนะครับของตะไบทองนะครับซึ่งเล็กมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยองค์นี้เนี่ยองค์ประกอบในส่วนของ มวลสารเนี่ยเราถือว่าครบนะครับถือว่าครบนะครับ แล้วก็ด้านอื่นนะครับก็ถือว่าพูดง่ายโดยรวมเนี่ยคะแนนน่าจะอยู่เก้าสิบคะแนนได้นะครับนี่นะชัดเจนนะครับบริเวณนี้นะครับ ก็ถือว่าเจอครบนะครับเจอครบนะครับ แล้วก็จริงๆพระนี่มีลักษณะของผลึกอยู่ด้วยนะครับที่ผิว นี่นะครับ เพียงแต่พระที่เป็นเนื้อระดับผงเกสรนะครับที่ผิวนี่จะดูยากนิดนึงนะครับ องค์นี้นะครับก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ดูหลายๆเกณฑ์นะครับหลายๆเกณฑ์นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ โอเคครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สุโขทัยกำแพงเพชรจริงๆใบหน้าเนี่ยเป็นเป็นใบหน้าเสี้ยมแต่ว่าเนื่องจากลักษณะองค์พระเนี่ย นะครับมีการหด เยอะมากนะครับพระในลักษณะหนึกแกร่งนะครับผิวเนี่ยเป็นลักษณะผิวสังขยาอ่ะดูก่อนนะครับเนี่ย นี่ลักษณะผิวสังขยาซึ่งนี่เป็นธรรมชาตินะที่ ก็ต้องบอกว่า ในพระใหม่เราไม่ค่อยเจอครับเนี่ยลักษณะจะเป็นตะปุ่มตะป่ำมีการจับตัวเป็นก้อนๆต่างๆนะครับมีรูพุนอะไรครบหมดเลยนะครับ ส่วนผิวองค์พระเนี่ยเราพบแร่เหล็กจำนวนเยอะนะครับเนี่ย นี่นะครับเต็มเลยนะครับ อยู่ในองค์พระแล้วด้านหลังนะครับก็เป็นลักษณะของการแตกลายสังคโลกที่ ก็ค่อนข้างเป็นธรรมชาติบนเนื้อผิวที่มีลักษณะของ นะครับเป็นลักษณะผิวสังขยานะครับ นะครับในพระลักษณะเนื้อนี้นะครับอันนี้คือสวยนะครับก็คือ เราเห็นได้ว่าเนี่ยมีรอยนะครับหดเนี่ยคือคือพระที่มีการเนื้อที่มีการหด ในลักษณะพระที่เป็นเนื้อหนึกจะเป็นลักษณะนี้ครับหนึกแกร่งนะครับเนี่ยจะเจอ ถ้าพระลักษณะลักษณะนี้เนี่ยด้านหลังก็จะพบพวกกลุ่มรอยปูไต่อันนี้แน่นอนนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับมันก็มีแร่เหล็กเยอะ พระกำแพงซุ้มกอนะครับอยู่ในนี้นะครับอันนี้เป็นกลุ่ม เหล็กดำนะครับแร่เหล็กบางท่านก็เรียกว่าเหล็กไหลไพดำนะครับแต่กลุ่มแร่เหล็กอื่นเยอะมากนะครับส่วนผิวองค์พระเนี่ยเราจะดูลักษณะเหมือนงาช้างเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ อันนี้เราชัดเจนแล้วเราเห็นรอยหด นะครับลักษณะของผิวอย่างเงี้ยนะครับลักษณะผิวสังขยา นะครับลักษณะจุดหนึ่งก็คือ พระพิมพ์นี้ที่ผมบอกไปแล้วว่าฐานเขียงเนี่ยนะครับด้าน ซ้ายมือเราขวาองค์พระเนี่ยครับจะมีเชิดขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทะแยงลงนะครับ จะอยู่ในกลุ่มเนี่ยกลุ่มนี้นะครับพระที่เป็นสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับแล้วเนื้อเนี่ยเห็นไหมครับ สวยงามนะครับคราวนี้กลุ่มแร่เหล็กเนี่ยเราเจอเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับรอยแตกนะครับแตกลายสังคโลกนะครับกลุ่มแตกลายงาเนี่ยมีทั้งองค์นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนใหญ่เจอแต่แร่เหล็กนะครับ ก็ต้องหาผงตะไบทองนะครับ ถ้าเราดูดีแล้วเราไม่เจอนะครับเดี๋ยวดูนี้นะครับไม่เจอก็คือเวลาตรวจมาตรฐานคะแนนส่วนนี้ก็จะหายไปนะครับแต่ก็ต้องดูเปอร์เซ็นต์รวมอย่างที่บอกว่า ระดับความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ต้องระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ เอาไปเลย
นะครับใช่
ใช่ใช่
นะ นี่นะครับ ถ้าดูบ่อยๆเราก็จะเจออะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆลักษณะนี้ลักษณะนี้ใช่นะเดี๋ยวให้ดูเทียบสีกันนะครับกลุ่มแร่เหล็กแต่ว่าเล็กมาก นะครับเล็ก นะครับ ส่วนเนื้ออย่างอื่นนะครับเนี่ยแร่เหล็กทั้งองค์เลย อันนี้ไม่ต้องพูดถึงแม่เหล็กดูได้คราวนี้เวลาดูเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เนี่ยจะต้องหลบมุมนะครับ ส่วนไหนที่ไม่เจอนะครับ อกก็มีนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราตรวจปุ๊บเนี่ยค่าเหล็กก็จะเกินนะครับ เจอภาคลักษณะนี้นะครับ ใบหน้าก็มีไม่เต็มเลยนะครับ ก็ต้องดูซุ้มละด้านนี้ น่าจะยังไม่มี นะครับ อ่าต้องซุ้มแล้วนะครับวันนี้เวลาตรวจอย่างเงี้ยก็ต้องมีเทคนิคนะครับ เวลาตรวจค่าเนี่ยก็ต้องตรวจซุ้มแล้วนะครับด้าน ขวามือเราซ้ายของพระที่ซุ้มเนี่ยไม่เจอแล้วไม่เจอกลุ่มแร่เหล็กนะครับเนี่ยไม่มีเลย นะครับงั้นเวลาตรวจตรงนี้ตรวจซุ้มตรงนี้ตรวจไปแล้วค่าได้หมดนะครับอ่า
ได้ ส่วนที่หน้าอก
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่เป็นเหล็กที่เป็นอย่างพวกนี้ในธรรมชาติเนี่ยนะครับค่ามันจะไม่สูงเหมือนกับสมัยใหม่ นะครับที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือเป็นแร่เหล็กที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ ส่วนอื่นนะนี่พระกำแพงซุ้มกอ อยู่บริเวณนี้นะครับ มีน้อยนะครับ การสร้างเหมือนตั้งใจจะให้พระที่มีลักษณะเนื้อที่สวย แร่เหล็กเต็มเลยนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแม่เหล็กดูดได้หมดนะครับด้านหลัง อ่าเราพบอะไรครับเนี่ยรอยปูไต่อย่างเงี้ย นี่นะครับ จุดๆๆไล่นะครับแล้วมีเยอะด้วยเนื้อนี้ นี่ก็ใช่นะครับเนี่ย นะครับเต็มเลยนะครับ ด้านหลังนี่เราจะเห็นผลึกด้วยนะองค์นี้นะเวลาดูนะครับลักษณะ นี่ครับที่เป็นเหมือนฟิล์มนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นลักษณะผลึกนะเห็นอยู่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งนะครับเป็น พิมพ์สุโขทัยนะครับสุโขทัย นี่อะไรองค์นี้อ่าที่บอกว่าเนื้อเนี่ยจะเหมือนขนมเข่งนะครับองค์นี้นะครับให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ใสเลยนะ นะผมพูดก่อนดูแล้วนะครับแล้วเนื้อนี้เนี่ยเราจะมักพบหินดินเขียวเยอะด้วยนะครับเนื้อนี้ เราส่องเนี่ยเราเจอผลึกนะครับแล้วเนื้อเนี่ยจะเหมือนกับผิวขนมเข่ง นะครับนี่เป็นธรรมชาติมากนะครับ อ่าเราพบอันนี้เป็นอะไรครับอันนี้เป็นแร่ดอกมะขามนะไม่ใช่พระกำแพงซุ้มกอนะครับ กลุ่มแร่ก็จะสีน้ำตาลสีน้ำตาลสนิม นะมีสีดำอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ขาวๆนี่ก็เป็นผงวิเศษทั้งห้านะครับ เนี่ยเนื้อนี้นะครับยังไงเราก็จะเจอกลุ่มที่เป็นหยกแน่นอนหินเขียวนะครับเนี่ย เนี่ยชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นพระกำแพงซุ้มกอ วันนี้ครับ ส่วนเนื้อเนี่ยบางท่านก็เรียกว่าเนื้อเทียนชัยนะครับก็คือเหมือนเทียนนะครับ สถานีตรงนี้ก็โอเคนะครับถือว่า สวยงามนะครับ พระนะครับแข้งสันชัดเจนเนื้อใส นะครับใบหน้าวงรีนะครับ เป็นสุโขทัยนะครับ นะครับเหมือนกันฐานเขียงนะครับสุโขทัยเนี่ยก็คือ เชิดมุมขึ้นเล็กน้อย เหมือนกันหมดนะครับ ส่วนซุ้มนะครับพูดไปแล้วตอนต้นนะว่ามีลักษณะของไม่สมมาตรหักมุมนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะพระกำแพงซุ้มก่อนะครับ ด้านหลังนะครับ จริงๆผิวเนี่ยมีลักษณะผิวสังขยาอยู่เนี่ยเราดูรู้เลยครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ ลักษณะผิวสังขยานะครับ ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะเนี่ยให้ดูนะครับ ของดรเนี่ยเนี่ยต่างเนื้อกันเลยนะครับ อันนี้นะครับเราได้ศึกษากันเยอะนะครับสามองค์นี้ก็โอเคครับ ถือว่าผ่านหมดนะครับ ก็ลงมาอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะ อันนี้ไม่ใช่นะผมพูดถึงนะครับ นะครับ เห็นไหมตรงนี้ เนี่ยฟันหมู ครับ อันนี้ไม่เหล็กก็ได้นะ ดูจากฟ้าน่าจะได้ น่าจะได้ อันนี้ค่าก็โอเคนะเนี่ย นี่ถ้าเดี๋ยวเรามาส่องตรงนี้ผมใช้ถ้าครบก็มันก็ลงคะแนนเอาแต่อันนั้นเนี่ยมันน้อยเกิน นะคือบางทีอย่างที่บอกถ้าอยู่ได้ในในแปดคะแนนผมก็ถือว่าโอเค
อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จบแล้วครับ ค่าก็ผ่านเกณฑ์ครับ
ผ่านเกณฑ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับสำหรับองค์นี้นะครับ นี่เนื้อผงนะครับแห้งสวยเลยนะครับองค์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าดรเนศนะครับ ท่านมีความรู้ ในศาสตร์ด้านอื่นอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะศาสตร์บริหารจัดการโลจิสติกส์และก็ทางกฎหมายนะครับ คราวนี้พอมาศึกษาศาสตร์พระสมเด็จนะครับก็ ใช้ความรู้ดังกล่าวนะครับสะสมพระนะครับ จากชาวบ้านนี่แหละนะครับนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ อันนี้การตรวจสอบมาตรฐานอย่างองค์นี้นะครับเนี่ยซิลิคอนห้าสิบนะครับ แคลเซียมสามสิบเก้านะครับ เหล็กน้อยมากนะครับน้อยกว่าทศนิยมสี่ตำแหน่งแต่แม่เหล็กเราก็ดูดได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเกณฑ์นะครับที่อยู่ในเกณฑ์นะครับ อย่างที่บอกว่าคือแร่เหล็กจะต้องมีมากกว่าสอง ปกติต้องตรวจเฉลี่ยเจ็ดจุดนะครับนี่เราดูแค่องค์ประกอบเบื้องต้นนะครับจุดเดียว องค์นี้นะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับ เป็นผิวลักษณะเนื้อขนมเข่งนะครับ เจอซิลิคอนห้าสิบนะครับแคลเซียมนะครับ ตาม สูตรเลยนะครับ มาตรฐานที่มีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูค่าเหล็กนะครับ เมื่อพระเนี่ยผ่านกระบวนการทดสอบมาหมดอย่างที่บอกครับ ผมเองนะครับแปลงจากประสบการณ์นะครับทุกอย่างแล้วรวบรวมจำนวนองค์พระเพื่อมาทำข้อมูลนะครับ ไม่ได้ว่าทำแค่องค์สององค์แล้วก็มาระบุนะครับว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ทำมาจำนวนมากนะครับเฉพาะในคลิปก็หลักเกินพันสองพันองค์นะครับ เห็นไหมครับซิลิคอน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแคลเซียม สามสิบเจ็ด นะครับเหล็ก ศูนย์จุด ศูนย์หก ด้วยซ้ำนะครับเนี่ยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ค่า ต้องบอกว่าวันนี้ต้องขอบคุณดรธเนศอย่างยิ่งนะครับ ที่ ได้นำองค์พระที่สะสมจากองค์ความรู้นะครับ แล้วได้มาแชร์ทุกท่านได้ชมนะครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งและเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ